พี่มนัสเป็นคนบ้านบ้าน ตื่นเช้าก่อนไก่ขัน ออกไปไร่แต่ฟ้ายังไม่สว่าง เขาปลูกข้าวปลูกผัก มีควายแก่ตัวหนึ่งที่เขารักเหมือนลูก เมียชื่อพี่นวล เป็นคนพูดน้อยขยัน อยู่กินกันมาหลายปี ลูกสาวอายุเจ็ดขวบ ตัวผอมแต่ตาใส ชอบวิ่งเล่นในลานดิน ครอบครัวเขาไม่รวย แต่ก็ไม่ได้ลำบาก พอกินพอใช้ ตอนเย็นพี่มนัสจะกลับมาบ้าน ล้างมือที่โอ่งหน้าชาน ก่อนตักข้าวกินกับเมีย พี่นวลทำกับข้าวง่ายๆ บางวันมีแค่ไข่เจียวกับน้ำพริก แต่กินกันหมดไม่เหลือ กลางคืนก็เปิดพัดลมตัวเก่า แล้วนั่งฟังลูกเล่านิทานที่เรียนมาจากโรงเรียน อยู่ๆวันหนึ่งมีผู้หญิงหน้าตาดีแต่งตัวสะอาด มาเช่าบ้านปลายนาอยู่คนเดียว ชื่อฝ้าย เป็นแม่ค้าที่ตลาดขายเสื้อผ้าแฟชั่นจากในเมือง พี่มนัสเจอฝ้ายครั้งแรก ตอนขี่จักรยานผ่านหน้าบ้านเธอ หัวใจมันก็สะดุดเบาๆ ฝ้ายยิ้มให้แล้วพูดจาน่าฟัง แบบที่พี่นวลไม่เคยพูด วันต่อมา ฝ้ายเดินมาหาพี่มนัสที่สวน เอาน้ำฝรั่งเย็นๆมาให้ เห็นทำงานกลางแดด กลัวจะเป็นลม ฝ้ายพูดเสียงหวาน พี่มนัสรับมาแบบเกรงใจ แต่ใจมันแปลกๆ เหมือนมีคนมาลูบในอก หลังจากวันนั้น ฝ้ายก็แวะเวียนมาบ่อยขึ้น บางทีก็เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้ บางวันก็มานั่งคุย ถามนู่นถามนี่ เหมือนอยากรู้อยากเห็นทุกเรื่องของพี่มนัส พี่มนัสเองก็เริ่มชอบฟังเสียงฝ้าย ชอบมองหน้าเธอ ชอบเวลาเธอหัวเราะ เย็นวันนั้นพี่มนัสกลับบ้านช้ากว่าทุกวัน พี่นวลอุ่นแกงไว้แล้ว ยังนั่งรอหน้าบ้าน พอเห็นผัวเดินมา ก็ลุกขึ้นถามเบาๆว่าหิวไหม พี่มนัสไม่ตอบ แค่เดินผ่านเข้าบ้านเงียบๆ หยิบกับข้าวมากินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันหนึ่ง ฝ้ายยกข้าวกล่องมาให้ถึงไร่ บอกว่าทำเองกับมือ พี่มนัสอึ้งไปนิดหนึ่ง แต่ก็รับไว้แล้วพูดเบาๆว่าขอบใจนะ ฝ้ายหัวเราะเสียงใสๆ แล้วนั่งลงข้างๆ เหมือนสนิทกันมานาน เธอถามว่าอยู่กับเมียนานหรือยัง มีลูกกี่คน แล้วทำไมหน้าตาเศร้าจัง พี่มนัสไม่ตอบตรงๆ แค่ถอนใจแล้วเปลี่ยนเรื่อง แต่ในใจมันสั่นแปลกๆ คำพูดฝ้ายเหมือนรู้ทัน เหมือนตั้งใจเจาะรูหัวใจเขา หลังจากวันนั้นฝ้ายก็เริ่มมาทุกวัน บางวันเอากับข้าวมาให้เมียเขาด้วย พี่นวลรับไว้แบบเกรงใจแล้วบอกว่าไม่ต้องลำบากก็ได้ค่ะ ฝ้ายยิ้มตอบแต่สายตาเหมือนจะบอกว่าฉันไม่หยุดง่ายๆหรอกนะ กลางคืนพี่มนัสเริ่มนอนดึก อ้างว่าคุยกับลูกค้าเรื่องขายข้าว แต่จริงๆแอบไปหาโทรศัพท์ฝ้าย เขาหัวเราะกับจอเล็กๆมากกว่าหัวเราะกับลูกตัวเองในบ้าน บางคืนก็เงียบผิดปกติไม่มีเสียงคุยไม่มีเสียงหัวเราะเหมือนบ้านมันเหงากว่าทุกวัน พี่นวลเริ่มรู้สึกบางอย่างในใจ แต่มันอธิบายไม่ถูกเหมือนมีเงามืดคลุมบ้าน เธอลุกขึ้นมาเก็บเสื้อผ้าจัดของในบ้านทุกมุม เหมือนกำลังหาทางยึดบ้านไว้ไม่ให้พัง ลูกสาวถามแม่ว่าทำไมพ่อไม่เล่นกับหนูเหมือนเมื่อก่อน คำถามนั้นทำให้พี่นวลแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แต่ก็ยังยิ้มตอบว่าพ่อคงเหนื่อยนะลูก ที่จริงเธอรู้ว่าความเหนื่อยไม่เคยทำให้คนเปลี่ยนได้ขนาดนี้นอกจากมีใครอีกคนเข้ามา เธอไม่พูดอะไรแค่เอาผ้าห่มไปตากแดดเหมือนเดิมแล้วลูบหัวลูกก่อนนอนทุกคืน พี่มนัสเริ่มกลับบ้านค่ำบางวันก็อ้างว่าไปส่งของบางวันก็บอกว่ารถเสีย แต่พี่นวลรู้ดีว่าสามีคนเดิมไม่เคยพูดโกหกแบบนี้มาก่อน ข้าวเย็นที่เคยกินพร้อมกันตอนนี้เหลือแค่แม่กับลูกสองคนเงียบๆบนเสื่อผืนเดิม พี่นวลตักข้าวให้ลูกแล้วนั่งมองถ้วยข้าวของผัวที่วางอยู่เฉยๆเหมือนไม่มีเจ้าของ วันหยุดก็ไม่อยู่บ้านบอกว่ามีงานด่วนที่ไร่ แต่จริงๆแอบไปนั่งกินข้าวกับฝ้ายที่ตลาด ฝ้ายพาไปกินร้านดีๆจับแขนจับไหล่ทำเหมือนเป็นแฟนกันจริงๆ พี่มนัสยิ้มมากขึ้นหัวเราะบ่อยขึ้นแต่เฉพาะตอนที่อยู่กับฝ้าย พออยู่บ้านกลับเงียบตอบคำถามสั้นๆบางครั้งก็ตวาดทั้งที่ไม่มีเรื่องอะไร พี่นวลนั่งซักผ้าตอนเย็นแล้วแอบถอนใจเงียบๆทุกหยดน้ำที่บีบออกจากผ้าเหมือนน้ำตาในใจ เธอเคยคิดจะพูดตรงๆแต่พอเห็นหน้าลูกตอนหลับก็เปลี่ยนใจทุกครั้ง ลูกสาวเริ่มถามว่าพ่อรักหนูไหมพี่นวลถึงกับสะอึก เธอยิ้มให้ลูกแล้วลูบหัวเบาๆ แต่ในใจเหมือนโดนมีดกรีดลงกลางอก วันหนึ่งพี่นวลเดินผ่านร้านชำได้ยินคนสองคนคุยกันเรื่องฝ้ายกับผัวคนอื่น เธอหยุดเดินแค่ครึ่งวินาทีหัวใจเต้นดังจนได้ยินเองแล้วก็เดินต่อเหมือนไม่มีอะไร คืนนั้นเธอซักผ้าคนเดียวจ้องมองเสื้อผ้าของผัวแล้วก็เงียบอยู่นาน น้ำที่หยดจากผ้าลงพื้นไม่ได้ดังมากแต่มันเจ็บทุกหยด เช้าตรู่วันอาทิตย์ พี่มนัสลุกขึ้นเงียบๆ แล้วบอกเมียว่าจะไปซื้อปุ๋ย พี่นวลพยักหน้าเบาๆ ทั้งที่รู้ดีว่าปุ๋ยยังเหลือเต็มกระสอบ เธอไม่ได้พูดอะไร แค่มองหลังผัวเดินออกไปแล้วหันกลับมาถอนใจยาว สายวันนั้น พี่นวลเดินไปซื้อของที่ร้านชำ เจอแม่ค้าทำหน้าลำบากใจ เมื่อเช้าเห็นพี่มนัสนั่งกินข้าวกับผู้หญิงแปลกหน้าแม่ค้าพูดเบาๆ เหมือนไม่กล้าสบตา พี่นวลยิ้มบางๆ แล้วบอกว่าคงไปคุยเรื่องขายของละมั้ง ทั้งที่ใจแอบสั่น เธอไม่พูดต่อ แค่หิ้วของกลับบ้านเงียบๆ เหมือนถือก้อนหินไว้ในอก กลางคืนพี่มนัสกลับบ้าน ตาแดงกลิ่นเหล้าติดตัว พูดเสียงแข็งว่าเหนื่อย พี่นวลถามเสียงเรียบๆว่าไปกับใครมา พี่มนัสหันขวับ ตอบเสียงดังถามทำไมจะจับผิดหรือไง คำพูดนั้นเหมือนมีคนตบหน้าเธอเบาๆ แต่ซ้ำหลายที เธอเงียบไม่ตอบ แค่ตักข้าวให้ลูกแล้วลุกไปล้างจานเงียบๆ คืนนั้นลูกสาวร้องไห้ในห้องนอน บอกว่าพ่อไม่หอมหนูเลย พี่นวลกอดลูกแน่น ทั้งที่ตัวเองก็อยากร้องไห้ไม่แพ้กัน หลังจากวันนั้น พี่มนัสเริ่มไม่อยู่บ้านบ่อยขึ้น บางวันกลับเช้าบางวันไม่กลับเลย เสื้อผ้าเริ่มมีกลิ่นน้ำหอมที่ไม่ใช่ของพี่นวล กระเป๋าสตางค์มีใบเสร็จร้านอาหารที่เธอไม่เคยไป เพื่อนบ้านเริ่มกระซิบกัน บางคนพูดตรงๆว่าเขามีคนใหม่แล้ว พี่นวลฟังทุกคำ แต่ไม่ตอบโต้ เธอเก็บความเจ็บไว้ข้างในเหมือนคนปิดประตูแน่น วันหนึ่งตอนเย็น พี่มนัสกลับบ้านเก็บเสื้อผ้า ไม่อธิบายไม่ร่ำลา ลูกสาวยืนงงๆ ถามว่าพ่อจะไปไหน พี่มนัสไม่ตอบ แค่หันหลังเดินออกจากบ้าน พร้อมเสียงฝนที่เริ่มตก พี่นวลยืนนิ่งอยู่หน้าประตู น้ำตาไม่ไหล แต่ใจแตกสลาย หลังจากประตูบ้านปิดลง ทุกอย่างก็เงียบลงเหมือนตอนแรก แต่ไม่ใช่ความสงบ มันคือร่องรอยของอะไรบางอย่างที่เพิ่งพัง หลังจากพี่มนัสออกจากบ้าน ความเงียบก็ล้อมทุกมุม เหลือแค่สองแม่ลูกกับเสียงลม พี่นวลยังตื่นเช้าเหมือนเดิม แต่ไม่หันไปมองตู้เสื้อผ้าของผัวอีกแล้ว เธอเริ่มทำงานรับจ้าง ใครจ้างอะไรก็ทำหมด เก็บผักล้างจานกวาดวัดก็เอา กลางวันร้อนแค่ไหนก็ไม่บ่นแค่น้ำเย็นขวดเดียวกับข้าวคลุกน้ำปลาก็พอประทังแรงได้ ลูกสาวใส่รองเท้าเก่าๆไปโรงเรียน คู่นั้นพื้นบางจนเห็นรอยนิ้วเท้า แต่เด็กก็ยังยิ้มยกมือไหว้ครูทุกเช้าไม่เคยถามหาของใหม่เหมือนเด็กคนอื่น พี่นวลเอาเสื้อลูกไปซักตอนค่ำแล้วนั่งเย็บถุงเท้าที่ขาด ใต้แสงไฟสลัวสลัวจากหลอดนีออน เธอไม่บ่นไม่โวยวายแค่เงียบและใช้มือกับใจเย็บรอยร้าวของครอบครัวแทนผ้า บางคืนลูกสะดุ้งตื่นร้องไห้พูดละเมอว่าพ่อจะกลับมาไหมแม่ พี่นวลไม่ตอบทันทีแค่ลูบหลังลูกช้าๆก่อนจะพูดว่าไม่เป็นไรแม่ยังอยู่ตรงนี้ เสียงคนซุบซิบในตลาดยังมีอยู่บางคนพูดเหมือนรู้ดีทุกอย่างบางคนพูดเหมือนสะใจ แต่พี่นวลไม่ใส่ใจแล้วเธอรู้ว่าเวลาไม่ช่วยลืมแต่ช่วยให้ชิน ทุกเช้าก่อนออกจากบ้านพี่นวลไหว้พระหน้าหิ้งอธิษฐานแค่ให้ลูกไม่ขาดเรียน ไม่เคยขอให้ผัวกลับมาไม่เคยขอให้ใครสำนึกขอแค่ได้ยืนอยู่แบบไม่ต้องก้มหน้า เธอเริ่มรู้ว่าคนที่โดนทิ้งไม่ได้แพ้คนที่หายไปต่างหากที่กำลังหลงทาง พี่มนัสย้ายไปอยู่กับฝ้ายบ้านเช่าในตลาดมีหลังคาสังกะสีเงาเงา ตอนแรกทุกอย่างดูดีฝ้ายพูดเพราะทำอาหารเก่งขยันแต่งตัวทุกวัน พี่มนัสหลงแบบเต็มหัวใจซื้อเสื้อใหม่น้ำหอมใหม่ทำตัวเหมือนหนุ่มอีกครั้ง เขาไม่พูดถึงเมียเก่าไม่ถามถึงลูกเหมือนตัดทิ้งจากหัวใจไปแล้ว แต่ไม่นานฝ้ายก็เริ่มเปลี่ยนบ่นเรื่องเงินบ่นเรื่องกับข้าวบ่นทุกวันจนบ้านเงียบไม่ลง เธอบอกว่าย้ายออกมาแล้วก็ต้องอยู่ดีๆไม่ใช่ซุกหัวอยู่แบบคนจน พี่มนัสเริ่มเหนื่อยทำงานเท่าเดิมแต่รายจ่ายเพิ่มเท่าตัวยังไม่ทันสิ้นเดือนเงินก็หมด ฝ้ายไม่ทำงานเพิ่มบอกแค่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนใช้ แล้วหันไปดูโทรศัพท์ต่อ วันหยุดพี่มนัสอยากอยู่บ้าน แต่ฝ้ายแต่งตัวออกไปตลาดกลับมาก็หิ้วถุงมาเต็มมือ ถามว่าซื้ออะไรฝ้ายตอบสั้นๆว่าของจำเป็นแต่ในนั้นมีแต่ของที่ไม่เคยใช้ ตอนเย็นฝ้ายสั่งอาหารจากร้านแพง บอกว่าไม่อยากกินของเหลือเหมือนเมื่อก่อน พี่มนัสกลืนข้าวแทบไม่ลงคิดถึงข้าวสวยร้อนๆกับน้ำพริกที่บ้านเก่า คืนหนึ่งเขานั่งเงียบอยู่หน้าบ้านเช่ามองถุงข้าวที่ฝ้ายกินเหลือแล้วถอนหายใจยาว เงาของเขาสะท้อนบนพื้นปูน มันดูเหงากว่าที่คิดไว้มาก เขาไม่ได้ยินเสียงลูกเรียกพ่อ ไม่ได้กลิ่นเสื้อที่พี่นวลตากไว้กลางแดด มีแค่กลิ่นน้ำหอมจางๆกับเสียงบ่น ที่ทำให้หัวใจเขาหนักทุกวัน มีคนในตลาดเริ่มซุบซิบ บอกว่าพี่มนัสย้ายออกจากบ้านเมียเก่า แต่ไม่รู้ว่ามีความสุขจริงหรือเปล่า เขาได้ยินทุกคำ แต่ไม่พูดอะไร แค่เดินหลบเข้าบ้านช้าๆเหมือนคนหมดแรง วันนั้นพี่มนัสมีธุระในตลาด เดินล้อขอบถนนเงียบๆ ใจเหม่อไปไกล ฝ้ายไม่ได้มาด้วย บอกว่าเบื่อไม่อยากออกจากบ้าน เขาเลยเดินคนเดียว ระหว่างจะข้ามถนน พี่มนัสหันไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนักเรียนตัวเล็กเดินมากับครู รองเท้าที่เธอใส่เป็นคู่ใหม่ แต่เสื้อนักเรียนยังปะตรงแขนเสื้อ เด็กคนนั้นคือ ลูกสาวเขาเอง เขาเบิกตากว้างเล็กน้อย หัวใจเหมือนหยุดไปหนึ่งจังหวะ ขาแทบก้าวไม่ออก ลูกสาวโตขึ้นกว่าเดิม หน้าคล้ายพี่นวลอย่างกับแก่ เธอเดินเรียงแถวอยู่กับเพื่อนในโรงเรียน ทันทีที่เด็กหันมาทางเขา สายตาทั้งคู่ก็ประสานกัน พี่มนัสยิ้มออกมาเบาๆอย่างไม่รู้ตัว แต่ลูกไม่ยิ้มกลับ เธอแค่มองเขานิ่งๆ เหมือนไม่แน่ใจว่าจะทักหรือไม่ทัก แล้วเธอก็หันกลับไป เดินต่อเหมือนไม่เคยรู้จักกัน ไม่พูดไม่ยิ้มไม่แม้แต่จะพยักหน้า พี่มนัสยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรจุกคาอยู่ในอก มือที่ถือของสั่นเล็กน้อย เขาได้แต่มองแผ่นหลังเล็กๆของลูกที่เดินหายไปกับฝูงเด็ก เขาอยากวิ่งเข้าไปกอด อยากบอกว่าพ่อยังรักหนูนะ แต่เขาไม่มีสิทธิ์พูดอีกแล้ว รองเท้าคู่นั้นที่ลูกใส่ เขารู้ว่าไม่ใช่เขาเป็นคนซื้อ เขาไม่ได้อยู่ในทุกวันที่ลูกโตขึ้น เสียงเด็กๆหัวเราะลั่นในตลาด แต่เขาไม่ได้ยินเสียงลูกเรียกพ่อเหมือนเมื่อก่อน ตอนนั้นเองเขารู้สึกว่าความห่างไม่ใช่แค่เรื่องระยะทาง แต่มันคือความรู้สึกที่ไม่มีวันย้อนกลับ เขาหันหลังกลับเดินช้าลงกว่าเดิม เหมือนใจไม่อยากไปต่อ ช่วงหลังมานี้ พี่นวลเริ่มไอถี่ หายใจแรงเวลายกของหนัก แต่เธอก็ยังฝืนทำงาน รับจ้างทุกอย่าง ไม่เคยบ่นให้ใครฟัง บางวันต้องนั่งพักกลางแดด มือจับเข่าเหงื่อไหลเต็มหน้า แต่ก็บอกตัวเองว่าต้องทน ลูกสาวก็เริ่มรู้ว่าแม่ไม่ไหวเหมือนเดิม เลยช่วยหิ้วของล้างถ้วยแทนทุกเย็น ครูที่โรงเรียนเห็นท่าไม่ดี เลยพาแม่ลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าร่างกายขาดน้ำหนักพักผ่อนไม่พอ ต้องนอนดูอาการหลายวัน ข่าวนี้ไปถึงหูคนในตลาด แล้วก็ลามไปถึงพี่มนัสโดยไม่ตั้งใจ แม่ค้าร้านข้าวพูดลอยๆว่านวลเข้าโรงพยาบาลเห็นว่าซูบไปเยอะเลย พี่มนัสนั่งกินข้าวอยู่ช้อนค้างตรงปากใจเหมือนโดนตบดังๆเขาไม่พูดอะไรวางช้อนลงเบาๆแล้วเงียบอยู่นาน ฝ้ายที่นั่งอยู่ข้างๆทำหน้าไม่ใส่ใจแค่พูดว่าจะกลับไปหาเมียเก่าเหรอ น้ำเสียงของเธอเหมือนคนรำคาญมากกว่าเป็นห่วงพี่มนัสได้แต่มองหน้าแต่ไม่ตอบ เขาหยิบหมวกขึ้นมาเดินออกจากร้านโดยไม่พูดสักคำ ปล่อยให้ฝ้ายนั่งงงอยู่คนเดียว เขาเดินไปเรื่อยๆจนถึงหน้าวัดเก่าที่เคยจูงมือลูกเดินเล่นตอนเย็นๆ ทุกภาพมันย้อนกลับมาในหัวทั้งรอยยิ้มทั้งเสียงหัวเราะ ทั้งข้าวเย็นง่ายๆที่เคยอร่อยที่สุดในชีวิต เขาไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่นานแค่ไหน รู้แค่ว่าใจมันสั่นจนหายใจไม่ทั่วท้อง คืนนี้เขานอนไม่หลับมองเพดานบ้านเช่าแล้วคิดถึงบ้านเก่าแบบไม่ตั้งใจ เขาเริ่มรู้แล้วว่ามีบางอย่างที่เงินซื้อไม่ได้ และมันกำลังจะหายไปจากชีวิตเขา เย็นวันนั้นพี่มนัสกลับมาเงียบๆไม่มีใครรู้ไม่มีใครบอกเขามาคนเดียวกับใจที่หนักอึ้ง ในมือมีกล่องข้าวเล็กๆกับดอกไม้กำหนึ่งที่เขาเด็ดมาจากหน้าวัด เขาเดินผ่านซอยเก่าที่เคยขี่จักรยานกับลูกทุกย่างก้าวมันช้าเหมือนเวลาไม่เดิน ถึงหน้าบ้านเขาเห็นลูกสาวนั่งปอกมะละกออยู่ใต้ต้นไม้ข้างๆมีตะกร้าใบเล็กวางไว้ พี่มนัสหยุดยืนมอง หัวใจเต้นแรงแบบไม่รู้จะทำยังไงอยากเข้าไปพูดแต่ขาก็ยังไม่ขยับ ลูกสาวเงยหน้าขึ้นมาเจอพ่อเต็มตา แต่ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้มไม่มีเสียงใดๆ เธอหันกลับไปปอกมะละกอต่อเหมือนสิ่งที่เห็นแค่ลมผ่าน พี่มนัสเดินเข้ามาใกล้วางดอกไม้ไว้หน้าบ้านข้างๆรองเท้าของลูกที่วางเรียงไว้พอดี พ่อแค่แวะมาเขาพูดเบาๆเหมือนคุยกับตัวเอง ไม่มีใครตอบไม่มีใครมองตาเขา ในบ้านมีเสียงไอเบาๆเสียงของพี่นวลที่นอนอยู่ข้างใน แต่เธอไม่ลุกออกมาไม่ทักไม่ถาม พี่มนัสยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเหมือนมีใครมาบีบช้าๆความเงียบมันดังจนได้ยินทุกเสียงในใจ ลูกสาวลุกขึ้นยกตะกร้าเดินเข้าบ้านเงียบๆไม่หันกลับไม่พูดลาไม่แม้แต่จะเหลือบมอง เขามองประตูบ้านที่ปิดลงเบาๆแล้วถอนหายใจยาวเหมือนยอมรับอะไรบางอย่าง ดอกไม้ที่วางไว้ล้มลงข้างๆรองเท้าคู่เล็กลมพัดมาแรงแต่ไม่มีใครออกมาเก็บ พี่มนัสหันหลังเดินกลับแต่ละก้าวหนักเหมือนลากใจตามไปด้วย ไม่มีคำว่าพ่อกลับมาเถอะไม่มีคำว่าคิดถึง มีแค่ความจริงที่เย็นชา เขารู้แล้วว่าบางครั้งการกลับมาไม่ได้หมายถึงการได้รับโอกาส ฝ้ายทิ้งพี่มนัสไปในที่สุดหนีตามผู้ชายใหม่ทิ้งห้องเช่าไว้กับหนี้ก้อนโต พี่มนัสต้องขายควายตัวเดียวที่เหลือ เอาเงินไปใช้หนี้ค่าของกินของฝ้ายที่เคยซื้อมาโชว์คนอื่น บ้านไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีคนรอไม่มีใครถามไถ่มีแค่พัดลมตัวเก่ากับผ้าขาวม้าแขวนไว้ที่หัวเตียง วันหนึ่งฝนตกหนักตั้งแต่เช้าพี่มนัสไม่มีร่มเลยเดินตากฝนมาที่ตลาดเก่าเหมือนเคย เสื้อเขาเปียกจนแนบเนื้อ แต่เขาก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆเหมือนไม่รู้จะไปหลบฝนที่ไหน ระหว่างยืนอยู่หน้าร้านโชห่วยเขาเห็นกลุ่มเด็กนักเรียนเดินมาแจกของให้คนเร่ร่อน ในกลุ่มนั้นมีเด็กหญิงคนหนึ่งที่เขารู้จักดีลูกสาวเขาเองโตเป็นสาวแล้วใส่แว่นใส่เสื้อยืดธรรมดา เธอยื่นถุงผ้าให้คนแก่ยิ้มให้ทุกคนแล้วหันมาเจอเขาแบบไม่ตั้งใจ สายตาของเธอนิ่งสนิทไม่มีแววตกใจไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำทักทายใดๆทั้งนั้น พี่มนัสพยายามยิ้มยกมือขึ้นจะทักแต่ลูกแค่เบือนหน้ากลับไปทางกลุ่ม เธอยื่นร่มคันหนึ่งให้คนข้างๆแล้วพูดเบาๆว่าแบ่งให้คนที่ไม่มีใครรอด้วยนะคะ เธอไม่ได้พูดกับเขาโดยตรง แต่คำพูดนั้นเหมือนฟาดลงใจเต็มๆฝนยังคงตกพี่มนัสยืนนิ่งอยู่ที่เดิมน้ำฝนไหลลงมาตามตัวเหมือนล้างบาปไม่ได้ เขาหยิบหมวกขึ้นมาปิดหน้าเบาๆแล้วหันหลังเดินจากตรงนั้นอย่างช้าๆเหมือนไม่อยากให้ใครเห็น ระหว่างเดินกลับบ้านเช่าเขาผ่านหน้าวัดเก่าเจอดอกไม้ที่เคยวางไว้หน้าบ้านพี่นวลตอนนี้แห้งแล้ว เขานั่งลงใต้ศาลาวัดมองไกลๆไปที่ท้องฟ้าสีหม่นไม่มีเสียงไม่มีคนไม่มีอะไรเลย